สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่าคลิปนี้ผมก็มาอยู่แถวสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ก็จะพามาดูบรรยากาศบริเวณแถวคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีโอ้โหดราม่ามากมายเลยนะ ก็อยากให้ผมเข้าไปส่องดูสักหน่อยนึงยังไงแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาเดินดูนะครับแต่ว่าผมจะไม่แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็เป็นความเห็นของแต่ละท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บนสะพานข้ามสองฝั่งนี่เขาแบ่งกันนะด้านขวาผมก็จะเป็นเขตปทุมวันดูแลนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเขต ป้อมปราบศัตรูพ่าย หลังจากหยุดเดินเรือไฟฟ้าในคลองผดุงกรุงเกษม จากท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ไปตลาดเทวราช ในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมกรุงนะครับเพื่อใช้คลองผดุงกรุงเกษม เป็นแก้มลิง หลายคนก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเรือไฟฟ้าในคลองผดุง เมื่อไหร่จะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเห็นเรือจอดนิ่งอยู่บริเวณท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงอยู่นานแล้วประมาณ3เดือน หลังจากที่หมดสัญญาจ้างการเดินเรือ ก็เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์นะครับออนไลน์ต่างๆมากมายเลย ผมขอหยิบข่าวจากเมเนเจอร์ออนไลน์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ กล่าวถึงการเดินเรือคลองผดุงกรุงเกษมว่าการเดินเรือคลองผดุงกรุงเกษมที่ผ่านมามีผู้โดยสารน้อยมากๆโดยเรามีค่าใช้จ่ายประมาณ เดือนละ 2.4 ล้านบาท มีผู้ใช้บริการเพียง 14,000 คนต่อเดือน เมื่อคิดเทียบกับปริมาณคนใช้แล้วค่าบริการต่อคนค่อนข้างสูงมาก ประมาณ171 บาทต่อ1คน นายชัชชาติยังกล่าวต่อว่า จะมีการพิจารณาว่าจะทำต่อไหม ถ้าทำต่อจะคุ้มค่าไหมหรือเอาเงินที่จ่ายไปทำอย่างอื่นที่คุ้มค่ากว่าจะดีไหม อาจเป็นรูปแบบใหม่ที่กระตุ้นให้คนใช้บริการมากขึ้นเช่น ชัตเทิลบัส หรือทำเรื่องการท่องเที่ยว ก็จะต้องมีการหารือหาแนวทางดำเนินการกันต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องเหตุและผล ก็มาว่ากันว่าคุ้มทุนจริงหรือไม่ หรือทำให้เสียเงินโดยอาจจะไม่จำเป็นเพราะเส้นทางไม่ได้ผ่านชุมชนมาก ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาก็มีสถานการณ์โควิด นักท่องเที่ยวก็น้อยลง แล้วก็มีการ ลดน้ำเพื่อทำแก้มลิงส่งผลให้เดินเรือไฟฟ้าในคลองผดุงกรุงเกษมไม่ได้ ดังนั้นนะครับหากจะทำก็ต้องดูเรื่องความคุ้มทุนด้วยเนื่องจากเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชน ทางเราก็ทบทวนรูปแบบอยู่ เพื่อตอบโจทย์และมีความคุ้มค่ามากที่สุด ก็เป็นเรื่องเรือไฟฟ้านะครับ ก็มีอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องต้นไม้ที่เป็นข่าวต้นไม้ตายนะครับอาจจะว่ายังไงต้นไม้เหี่ยวเฉาไม่มีใครดูแลเลยนะ เป็นภาพออกมาเนี่ยนะจนเป็นข่าวเป็นดราม่าในโลกโซเชียล ในส่วนนี้นะครับท่านผู้ว่าบอกมาเลยนะว่าท่านผู้ว่าจะเอายังไง ในส่วนนี้นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพ ก็ได้บอกว่า สำหรับสภาพภูมิทัศน์ริมคลองผดุงเรื่องต้นไม้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการยังไม่ส่งมอบงาน ดังนั้นผู้รับเหมายังต้องดูแลต้นไม้ก่อนส่งมอบงานก็ต้องกำชับดูแลต้นไม้ให้ดีก่อน นายชัชชาติกล่าว นี่นะครับเป็นคำชี้แจงของผู้ว่าราชการกรุงเทพนะครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ยังไงแล้วผมก็จะพาเดินดูเรื่อยๆนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับวันที่ 4 มกราคม 2566 นะครับก็มาดูนะครับต้นไม้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดแต่ก็ไม่ให้ยืดเยื้อจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะดูแล้วเบื่อ เท่าที่สังเกตนะครับ ฝั่งที่ผมอยู่นี่ก็เป็นฝั่งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็น ฝั่งเขตปทุมวัน ก็สังเกตดูว่าด้านซ้ายเนี่ยนะครับที่อยู่ด้านริมถนนเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะโดยมากจะเป็นกระบะเนี่ยแหละนะครับกระบะที่เป็นกระบะพลาสติกเนี่ย ตรงนี้ต้นไม้มันจะเล็กๆนะครับ ก็ปรากฏว่าตายเกือบทั้งหมดแหละนะตายเกือบทั้งหมด แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมมองเห็น ก็เริ่มจะมาปลูกใหม่แล้วนะครับมีมาปลูกใหม่แล้ว คลองผดุงเนี่ยเขามีการปรับปรุงนะเรียกว่าตลอดทั้งคลองเลยนะครับ ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมระยะทางรวมนะครับ 4,480 เมตร ก็แบ่งออกเป็น 6 โซนด้วยกันโซนที่ 1 ก็เป็นช่วงตลาดน้อย ก็เริ่มตั้งแต่ช่วง แถวท่าเรือศรีพระยานะครับมาถึงสะพานเจริญสวัสดิ์ 36 ระยะทางก็อยู่ที่ 680 เมตร ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่นะครับ ในส่วนโซนที่ 2 ก็คือช่วงสถานีรถไฟหัวลำโพง ไปถึงสะพานกษัตริย์ศึก ระยะทางอยู่ที่ 1,250 เมตร ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับก็คือส่วนที่ผม กำลังเดินดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีช่วงด้านหน้า หัวลำโพงเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับ ไปจนถึงแถวสะพานกษัตริย์ศึก ในส่วนนี้นะครับก่อสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็มีต้นไม้ตายอยู่นะครับ สำหรับในโซนที่ 3 ก็เป็นโซนโบเบจากสะพานกษัตริย์ศึกไปถึงสะพานจตุรพักษ์รังสฤษดิ์นะครับหรือว่าแยกสะพานขาว ก็อีก 410 เมตร ในโซนที่ 4 นะครับก็เป็นโซนนางเลิ้ง ช่วงสะพานจตุพักษ์รังสฤษดิ์ไปจนถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ ระยะทางก็ 700 เมตร ในโซนที่ 5 นะครับในส่วนตรงนี้จะเป็นแถวสถานที่ราชการ ก็ตั้งแต่ช่วงสะพานมัฆวานรังสรรค์ไปถึงสะพานเทเวศนฤมิตร ระยะทาง 700 เมตร และในโซนสุดท้ายนะครับโซนที่ 6 โซนเทเวศก็คือช่วง สะพานเทเวศนฤมิตรไปถึงท่าเรือเทเวศระยะทาง 700 เมตร ก็มีทั้งหมด 6 โซนด้วยกันนะครับมีสร้างเสร็จแล้วโซนเดียวก็คือโซนหัวลำโพง จากช่วงสะพานเจริญสวัสดิ์ 36 นะครับถึงสะพานกษัตริย์ศึก ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ที่เหลือนะครับ อีก 5 โซนก็กำลังก่อสร้างอยู่ กำหนดแล้วเสร็จนะครับในปี 2566 นะเราต้องมาดูนะครับว่ามีโซนไหนที่จะเสร็จตามแผนได้บ้าง เดี๋ยวผมจะเดินไปถึงแถวสะพานนพวงศ์นะครับ ตรงนั้นจะมีเป็นคล้ายๆอุโมงค์ทางลอดนะ แล้วก็จะเลี้ยวกลับนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือไปฝั่งทาง เขตปทุมวัน คือฝั่งตรงข้ามผม ก็น่าจะเห็น ความชัดเจนมากพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้าม คือฝั่งด้านหัวลำโพงอีกสักหน่อยหนึ่ง ผมเห็นมีคนงานกำลังปลูกต้นไม้อยู่ ตอนนี้ผม มาอยู่ในฝั่งแถวเขตปทุมวันนะครับ ก็คือฝั่งด้านสถานีรถไฟหัวลำโพง ตอนนี้มองเห็นเขากำลังที่จะนำต้นไม้มาปลูกใหม่นะครับ ในส่วนที่เป็นกระบะ อยู่ริมคลอง ก็มีการนำปุ๋ยแล้วก็นำต้นไม้มาวางไว้ ฝั่งสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับหรือว่าฝั่งปทุมวันเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังมีการปลูกต้นไม้ใหม่นะครับผมเห็นเขาเริ่มไล่ปลูกนะ ในช่วงที่เป็นกระบะก่อนนะครับริมคลองเนี่ย ก็ไล่ยาวเลยนะ ดูแล้วก็คงจะไปถึง สะพานนพวงศ์นะครับ จากช่วงท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะไปถึงแถวสะพานข้ามคลองนพวงศ์ เมื่อปลูกแล้วนะครับก็ต้องมีการรดน้ำต้นไม้นะถ้าเกิดไม่มีใครมาดูแลนะครับมารดน้ำต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ก็คงต้องตายอีก ก็ต้องมาดูแลกันนะครับเอาน้ำมา ฉีดนะครับบำรุงรักษากัน ไม่งั้นก็ปลูกกันอยู่เรื่อย ก็นำมาฝากกันนะครับเรียกร้องกันมาหลายท่านเลยนะอยากให้ผมพาเข้ามาดูนะครับเพราะว่าเห็นแต่ภาพนิ่งนะ อยากมาดูภาพเคลื่อนไหวนะครับว่า ภาพต่อเนื่องเนี่ยมันจะทรุดโทรมมันจะเสียหายไปแค่ไหนแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับเพราะว่าในฝั่งปทุมวันเนี่ยก็มีการ ปลูกใหม่แล้ว อีกไม่นานนะครับฝั่งตรงข้ามกันคือฝั่งทางเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ก็คงจะมีการปลูกต้นไม้เพิ่ม นำมาฝากกันนะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ